ล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของอธิบดีกรมเจ้าท่าออกมาเปิดเผยนะคะถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้เรือบริเวณที่เกาะพะงันนะคะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคือกำลังจะไปเกาะเต่าเนี่ยนะคะโดยทางด้านของนายกิตเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่าออกมาเปิดเผยเมื่อเวลาประมาณ
อืม
6:40 น.วันนี้คือได้รับแจ้งนะคะว่ามีเรือโดยสารชื่อว่าเรือเกาะเจริญ2ขนาดของเรือเนี่ยประมาณ335ตันกรอสเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะที่บริเวณอ่าวฉลกบ้านเก่าตำบลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งก็จะอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ2ไมล์ทะเล ต้นเหตุเนี่ยนะคะมาจากบริเวณห้องเครื่องของเรือค่ะซึ่งเรือดังกล่าวเนี่ยออกจากสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่3นะคะเวลาประมาณ
อืม
21:30 น.แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่เกาะเต่า
อืม
บรรทุกผู้โดยสารแล้วก็คนบนเรือเนี่ยรวมประมาณ108คนด้วยกันนะคะแล้วก็ขณะที่เกิดเหตุได้มีการประสานงานเรือในพื้นที่เกาะเต่าเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้โดยสารแล้วก็คนประจำเรือทั้งหมดต่อมาเวลาประมาณ 8:20 น.นะคะดำเนินการควบคุมเพลิงบนเรือเอาไว้เรียบร้อยโดยที่ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตนะคะแล้วก็ได้มีการเตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสาเหตุเชิงลึกว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะเพลิงไหม้ห้องเครื่องเรือเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไร
อืม
นะคะจะเป็นเรื่องของอะไรแล้วก็รวมไปถึงตัวของสัญชาติของนักท่องเที่ยวแต่ละคนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะเตรียมตั้งคณะกรรมการด่วนเลยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะมาดูห้องนี้เพราะว่ามันรู้แล้วไงจุดที่มามันมาจากห้องเครื่องแล้วอะไรทำให้ห้องเครื่องมันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
อืม คนในเรือก็ลอยคอ
ใช่ค่ะก็คือพอ
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วย
แต่ว่าโชคดีนะคะคือเหมือนกับว่าพอกระโดดลงมาจากเรือออกมาจากเรือแบบว่าหนีนะคะพอเห็นอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็แบบว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่มันอยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่ด้วยอะค่ะก็รีบออกมาช่วยเหลือกันนะคะสุดท้ายก็สามารถช่วยนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่บนเรือได้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม อืม